ครับขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับ ครับวันนี้เราอยู่ที่วัด ที่แม่เพชรมาขายบายสีนะครับเนาะครับงวดเมื่อกี้แม่เพชรให้เข้ามาแล้วนะครับผม70นะฮะงวดก่อนก็แตกทั้งบนทั้งล่างนะครับผมถูกมาตลอดนะครับสำหรับแม่เพชรนะครับเนาะสามารถกลับไปชมคลิปย้อนหลังได้นะครับผมครับใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ ทางช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ FC โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับแนวทางของแม่เพชรงวดประจำวันที่ 16 นี้ต่องวดจะเป็นตัวไหน เดี๋ยวเรามารับชมรับฟังจากแม่เพชรกันครับผม
ค่ะ
จ้า
หวัดดี
ครับ
สวัสดี
ค่ะ
สวัสดีครับ
จ้า
สูตรคำนวณแม่เพชรเขาอีหลีแม่ถือกบ่นี่
โอ้ยมันซื้อบ่ได้อยู่บ้านแม่เขาบ่ขาย
โอ้ย
แม่บ่ทันได้อันนั้นเด้
ดัง ฮะ
แต่ว่าแม่บ่ทันได้เบิ่งอันคักเด้อวันนี้แต่ว่าเลขอันสูตรนั้นมันได้ตัวเก่า
อืม
มันได้ตัวเก่าอีกคือเก่าเพราะว่ามันถ่ายนั่น
อืม งวดนี้บ่แม่
<laughs> แม่นเลขอันซุ่มอันหนึงน่ะมันเข้าตัวตรงเลยได้70มันมีอีกสูตรหนึ่ง
อ
ครับ
ื
แต่ว่าแม่เฮ็ดเบิ่งงวดนี้
ม ฉัน
เลขก็สิมีศูนย์อีก
มีสูตรนี่เหรอครับแม่
จ้า
แม่นแต่ว่าจักมันสิเข้าตัวใดแม่บ่ทันได้ไล่เบิ่งบ่ทันได้ลำเลียงเบิ่งนะบ่ทัน
ครับ
จ้า
ได้เฮ็ด มันยากอันบุญอยู่นี่ล่ะบ่ทันได้นั่น
อื ม
มันบ่ทันได้อันนั้นมันต้องสิมาสุดท้ายคือกันล่ะว่าตัวใดเป็นตัวใด
จ้าเดี๋ยวสิมาอีกรอบ
เพราะ
ครับ
เอา
ว่าอันนั้นมันเป็นนั่นสูตรอันนี้มันก็เป็นนั่นแต่ว่าเลขอันเลขสูตรนี่
อันนี้ต่องวดไปก่อนนะแม่เนาะ
ค่ะ
แม่นเลขแต่ว่าเลขสูตรนี่นี่บ่แน่เด้องวดนี่
ปากกาออกก่อน
มันบ่เข้าอันนั้นโดนแล้วมันบ่เข้าอันสองตัวโดนแล้วมันเข้าแต่ตัวเดียวตัวเดียวจังซี่นะ
อื
อืม
ม
วันนี้มันก็ได้ศูนย์นี่คือเก่า ศูนย์นี่คือเก่ามันก็สิได้ตัวเก่าคือเก่านั่นแต่ว่ารอบนี้แม่ยังบ่ทันได้เบิ่งตัวดับตัวนั้นใส่กันหั่นนะ
ครับผม
ค่ะ
มันต้องเป็นมื
ข้าวๆก่อน
อขาวๆซื่อๆมันเป็นต้องเป็นมือนั่นค่อยสิได้
จ้า จ้าเดี๋ยวสิมา
ครับเอา
มือมอมอพุ่นละ
อีกอยู่
ครับผมเอาคร่าวๆไปก่อนนะแม่เนาะ
แม่นแต่ว่าที่แน่ๆนี่เลขวิ่งนี่มันสิได้อัน งวดบางหันของแม่สูตรหนึ่งนะมันได้7กับ2มันได้7กับ 2บาดนี้เลขมันออกตัวเก่ามันก็ได้7กับ2คือเก่าบาดนี้แม่คิดว่า7นี่บ่มา2สิมา
ค่ะ
ครับผม
อ
งวดนี้
ว่า
ืม
ใช่ไหมแม่
แม่นงวดบางหันมันได้7กับ2แต่ว่า
โอ้
มันเลยมาแต่อัน7 2บ่มา
จ้า
ครับ
ทางเทียมันสิเข้ากันคู่เทียแต่ว่างวดนี้7มาแล้ว อาจสิเป็น2งวดนี้
โอ
อ้ืม
แต่ว่าอันสูตรนั้นแม่ที่แม่เฮ็ด
ครับ
บ่แม่นสูตรที่แม่เฮ็ดนั่นมันได้ศูนย์นะ
ค่ะ
รอบนี้มันได้ห้ารอบเนี้ยได้ห้าตัวเดียว
ครับ
งวดบางหันมันได้ศูนย์อันนี้เลขตัวเดียวเนี่ย
อืม ครับ
มันได้นั่นบัดนี้รอบนี้
งวดนี้สิวิ่งตัวใดกว่าค่ะแม่เขียนวิ่งให้นำแน่สำหรับผู้มักวิ่งเนาะ
หาแม่คิดว่าหาแต่ว่าบ่ทันได้มั่นใจจักอัน
วิ่งห้า
ครับ
จ้ะ
แต่ว่าคันตามสูตรว่าอัน งองูเลยเนาะ
ค่ะ
ครับผม
ยังไง
ไม่เอกไม่เอกไม่เอก
ไม่เอกเลย
เอาไม่เอกตัว
<laughs>
<laughs>
นี้ไม่เอก
เด้
ต้องมั่นใจกันด้วยเลย
แม่ โอ้แม่เขียนหนังสือบ่เป็น เขียนอันนั้นบ่เป็น
อืม
เพราะว่าแม่คิดว่านี่หานี่สิมารอบนี้
ค่ะเป็นหยังคือว่าหาแม่
ครับ
ฮะแม่เฮ็ดได้หาเด้
อ
อ
รอบืนี้
ม
ืม
แต่ว่าถ้าตามสูตรแม่แล้วนี่เจ็ดดับหมดเนี่ย
เจ็ดดับหานี่สิ้มาหาหยังแม่
เจ็ดดับโอ
หาเนี่ยเด้
จ้ะ มันมาได้ตัวใดแน่คันรักหา
มัน แม่คิดว่ามันอาจจะเป็น2 5ก็ได้
อ
สองห้า
เพราะว่าเลขสูตรนั้นมันได้7กับ2มันมา7กับ
ืม
ครับ
2 มันนี่7มันดับมันเหลือ2
ค่ะ ค่ะ
อาจจะมาใส่ตัวนี้เป็น2 5ก็ได้
อ
อืมแม่เขียนืเลยก็ได้ครับแม่
ม
แต่ว่าบ่ทันได้อันนั้นเลย
เขียนไว้เลยค่ะ
ครับ
บ่ทันได้มั่นใจเพราะว่าแม่ยัง
ยัง
ค่ะบ่เป็นหยังค่ะ
บ่ทันได้นั่น
ยังไม่100%นะแม่เนาะอันนี้คร่าวๆไว้ก่อน
แม่นเพราะ
ตัวเดียวนี่
นะครับผม
ว่าแม่บ่ทันได้นั่นฮะ
บ่แม่ มาได้ตัวเดียวนี่บ่สองหานี่
จ้าแต่ว่าเลขแม่น่ะกลับเลย
หาสอง
อืม
เอากลับไว้พร้อม
5225 โลด
ค่ะ
เลขแม่เนี่ย
เอาแล้ว 189นี่มาจากไหนแม่คืออะไรครับอันนี้
เออสูตรนั่นล่ะสูตรเก่านั่นล่ะ
อ
โอื้
ม
สูตรเก่าแต่ว่าแม่ยังบ่ทันได้เบิ่งว่าเลขมันสิติดดับตัวใดมันสิย่างตัวใดหั่นนะ
189 อืม
ค่ะ
จักมันสิอันย่างตัวใดมันสิย่างตัวใดเพราะว่าบ่ทันได้เบิ่งเลขดับบ่ทันได้เฮ็ด
อืม ค่ะค่ะ
ครับ
เมียจากนี้ก็ค่ำ
อื
โอ
คันว่าสิเฮ็
้
ม
ดก็นอนหลับ
เอาเขียนเบอร์โทรแม่ลงน้ำแน่ฮะ FC เพิ่นอยากโทรหา
แต่ก็เลยเจ็ดเบอร์โทรกูเสียกไปหาเสียกขยายหน่อยละมื้อนั้นเลยลืม
ลืมติ
<laughs> ลืมเบอร์โทร
เลยลืม ลืมเบอร์โทร
เดี๋ยวหนูเบิ่งให้ ใช่เบอร์เก้าป่ะแม่
เบอร์เก้าหั่นล่ะ
เอาเผื่อ FC
<laughs> ครับ งวดนี้ก็มีต่องวดให้คือ 25 นะแม่เนาะ
เพิ่นอยากโทร
จ้าแต่ว่าบ่ทันเก่าหา เบิ่ง
โอ้หลายงวดเลยของแม่
แต่
เข้ามากี่งวดแล้วแม่
มันเข้างวดล่ะมิแต่ว่า แม่สิจับบ่ถือจับนั่นแต่ว่ามันเป็นเลขกันตัวเดียวจังซี่มันสิเข้าอยู่ตลอด
โอ
อื
้
มมีเลขหลักๆมันบ่
แม่นเลยซุมเลขอันหลักมันนี่ล่ะ
ค่ะมีตัวใดแน่แม่เลขหลักมัน
แม่บ่ทันได้อันนั้นนี่แหล้ว
อืม
095
แม่บ่ทันได้วิเคราะห์เจาะลึกบ่ทันได้เฮ็ดอยู่
เปลี่ยน
ปากกา
ทาง
เอาข้างนั่นก็ได้
เปลี่ยนทาง
ปินทางไหม
<laughs>
ค่ะ095 แล้วบ่987
โอ้
8416 416คือตองวดไว้
โทรศัพท์เจ้าของเนี่ย
ต่องวดไว้ก่อนนะครับผม
2552
จ้า
ค่ะ นี่คือเลขตองวดของคุณแม่ค่ะ
ครับ
แต่ว่าบ่ทันได้มั่นใจดอกยาย
ยังไม่มั่นใจ
ยายนั่นเราอยู่ปทุมมาอยู่ไสนี่ล่ะเราก็ได้เบอร์โทรไปจังซี่ล่ะเราโทรมาหา
จ้ะ
โอ้โทรหาแม่เนาะ
อืม
แม่นเลยบอกเราไปอยู่เลขอันประทัดน่ะเลขอันนั่นก็ว่าอันก็บอกแล้วว่า0กับ1นี่คัน1มามากก็0มา
อื
แต่ว่ามีโอกาสมาซ้ำกันจักตัวใดสิมาแต่ว่าสองตัวนี้มาแน่นอนเนาะ
ม อืม บัดนี้อั่นเพิ่นถือว่าล่ะค่ะแม่
ป้าได้เห็นเราโทรมาหาอีกแล้วว่าเราถามแล้วล่ะเรา80กว่าปีแล้วเราโทรมาหาแล้วว่าเรามักเรียน
อื ม ค่ะ โทรหาแม่เพชรได้ค่ะ 0959878416เนาะค่ะเนาะ
แต่เรามาทำนี่ก็เข้าตลอดนะ
เข้าตลอดค่ะ
ครับ
เพิ่นกะมาขายบายสีวัดเนาะค่ะเนาะ
ครับงวดเมื่อกี้ก็70นะครับแม่เพชร
ค่ะ
งวดก่อนก็หางประทัดทั้งบนทั้งล่าง
ค่ะ
แม่นเพราะว่าบัดนี้ซุ่มนั่นนะเพิ่นนั่น
ครับ
อืม
ได้ถามเพิ่นว่าเพิ่นสิมาอั่นบวงสรวงอีกบ่เพิ่นเลยว่า
เลขบวงสรวงเพิ่นเข้าว่าหั่น
นั่นล่ะหางประทัดนั่นล่ะเพิ่นบวงสรวงเป็นืหางประทัดนั่นล่ะ
อ ม ค่ะ
แต่ว่าบัดนี้เพิ่นว่าเพิ่นซื้อบ่ได้ ว่าคันมันบ่เต็มเขาเจ้าสิได้หลายอยู่
อืม
เลข70เขาบ่เขาครึ่งหนึงเขาก็บ่จ่ายเด้
อืมอยู่นี่ดังแม่นมันเถาะๆอยู่แถวนี่ดัง
แม่นเขาบ่ขายเลย70 60เขาบ่เต็มแล้วหันว่าเป็นตัวเก่า
อืม บ่เต็มแล้วตัวเก่าบ่มีผู้ซื้อบางหันน่ะหันบ่มีคนซื้อเนาะแม่
ตัว แม่น
ออกตัวเก่าคักแน่
ผู้ใดก็บ่ซื้อแต่ว่ามันก็มีผู้ซื้ออยู่ก็มีผู้ใดแด่อยู่
ก็มีผู้ซื้ออยู่นั่นบ่ อิหยังก็เป็นไปได้หมดเนาะผู้หมุนอยู่บางกอกผู้บอกอยู่ทั้งพี่ล่ะเพิ่นหมุนตัวใดก็ออกตัวนั้น
จ้า <laughs> แต่ว่าหางเที่ยก็คืออันนั้นเนาะหางเที่ยเขาว่าก็คือโอ้แม่เสียดายอยู่
<laughs> ค่ะ ค่ะ คันออกตัวเก่านี่หงายท้องคือกันเนาะค่ะ
ออกตัวเก่านี่ผู้ใดก็
ค่ะ
นั่นอยู่แล้ว
ถือว่าเลขสูตร
บ่เต็มแล้ว
แม่ก็แม่นคือกัน เข้าดูอยู่ค่ะ คุณแม่มื้อนี้ก็มาต่องวดค่ะ ทางช่องก็สิมาติดตามใหม่นะคะขอบคุณคุณแม่เพชรหลายๆในคลิปนี้ค่ะ
แต่พุ่นลามือใกล้ๆมือค่อยมาอีกแม่ได้ ไล่ได้
เป็นบุญมื้อใดก็ค่ะแม่
นั่นก่อน บุญวันที่4ที่5เนี่ยวันที่5ที่6
โอ้ ค่ะค่ะ
หมู่วันที่5มีหนัง
ค่ะเดี๋ยวต้องหลังวันที่4ที่5จังมาใหม่
<laughs> ยับ จ้าคุณลาให้แม่ได้เฮ็ดก่อนแม่บ่ทันได้เฮ็ดบ่ทันได้เบิ่งหยังมีแต่คร่าวๆซื่อๆอันนี้
ค่ะ <laughs> กำลังอยากงานวัดค่ะท่านผู้ชม
เฮ็ดอยู่เฮ็ดอันสูตรที่มันอันนั้นเพราะว่ามันใส่เคียงคิดเลขเฮ็ดได้ก็เฮ็ดอยู่
อืม อื
อันที่เลขหลักมันนะ
ม
เอาอันนั้นมาหารมาคูณมันเฮ็ดแล้วอยู่นี่
ค่ะอันนี้คือข่าวๆก่อนเนาะแม่เนาะ
จ้า
ค่ะ เอาจังคอยมาตามใหม่ค่ะ ค่ะใช้วิจารณญาณในการรับชมตัวเลขมีข่าวมีหลุดค่ะ ถ้าชอบก็จังตามบ่มากระพานเนาะค่ะต่อหวดไปก่อนช่วงนี้คุณแม่ยากอยู่นะคะ2552ค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะ กดติดตามทางช่องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ